บัดนี้เอาละเนาะบัดนี้ สิไลอวยอวยพรหยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ไหลวางพุทธศาสตร์ใจสะอาดผ่องแผ้วและแผ้วทางเจ้าพองทาง นะ ทานาไมก็เลยสร้างตั้งแต่งแปลงตุกศีลละไมก็โยโยกได้ฮับเอาเนายัง นะ ภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งปานุ่มนอบนับว่าสอบยิ่งเดียวหลีทวนสู่ขบวนนำ ทำแต่ดีดวน ดวนใจเจ้ามวลในธรรม กุศลกรรมบ่ไหลวางให้ห่างหายไกลพอดี จังว่าในมือนี้ก็จังว่าดีดีดนเป็นมุงคุณอันล้ำเลิศใจประเสริฐจังสีบ่มีเดียวสิมนมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กะธรรมาเทวลาดิ่งเห็นในพมมุทนาด้วย เทพในเขาในห้วยเน็ตขางออก เทพในเขาในห้วยน้องบึงเจ้าภูมิที่ ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดด่วนสากลโลกให้ดิ่งเห็นเป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งคาย คนทั้งหลายในวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้าความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมาปัดสิ่งหายให้ห่างห่างไกลหนีพระทรงดีทรงคุณในเพบุญหนุนโยม ให้บุญสู้บุญซ้อนอย่าอาทรหอนเฮงสุขเย็ดเองพอสร้าง สุขเกิดเองพอสร้างกุศลไว้มากมี นะ ผลจากทานวานีผลจากทานวานีก็มีมากอาโค คือกิตติสัทโธชื่อเสียงดังกองวิสัทโธตกไปห้อง เรียนไหนก็เลี้ยวยาใจสีแข็งแข็งกาสีหน้าสีซื่นใส ปียุมนาปูนีนั่นไผกะก้าวสันดเสริญ ดีเหลือเกินคุณโย ถึกใจทุกเข้าคังอาสมุจิตตัง อาสมุจิตตังบ่หลงไว้บ่หลงตายไว้บุญละคิดเห็นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุขติงขึ้นสันฟ้าบัดนาดูไก่นี้ อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้คอยโยเมาใดสมใจเจ้านึกอานาผลของศีลกาสิตานให้ฟังไว้บอนสิจาม แม่นว่าสิไปอยู่สันฟ้าก็เพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์ผู้ที่มีโภคทรัพย์ก็เพราะศีลโดยแท้จะต้องไปนิพพานแท้คันมีศีลสิ้นกิเลสเพิ่นเทศไว้จังสีผลนี้เกิดล้อมนะ ภาวนาพำพร้อมสิบอกบุงอานิสงส์สิเกิดคุณมหาศาลกิเลสคลายหายสิ้น พระมุนินตัดไว้เทศนาตลอดทั่ว ตลอดปีอย่าไล่มัวอย่ามองคำตำต้อย อย่าไล่ตกตำต้อยให้เฮืองวงสูงสากเด้อแม่เด้อ ไปทางใดให้คุณหากอย่าสิมีไผตองคอยเงินทองหล่นอย่าอึดจนหาได้ง่ายสุขกายใจหลังแก้วไก่พอง สุขหลังไก่ใจครบถ้วนม้วนพร้อมคู่สู่แนว นำ ใจใสลังแก้วไก่ให้พองสีนวลนวลตลอดปีก็เสริมสารเบิกบานอุลาโลง เอวังลงเอาไว้พรปะไตเพ่นสานะพรปะไตให้สานเพ คอยยุมทุกทา นกะเสริมสาน อยู่เสถียรนันดนา สัตถาเอ้ย นอ
สาธุเด้อ ขอให้โยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อ ที่พระอาจารย์เพิ่นเทศน์อวยพรเนาะ สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ บ่ให้พ้ออาหารบ่ให้พลาดนั้นหายให้ชีวิตพบพ้อแต่สิ่งดีๆ